โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการจัดพิธีต้อนรับนายสมชายทองสุดผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการที่หอประชุมโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการถนนเทพรัตน์ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อสมุทรปราการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการพร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการจัดพิธีต้อนรับนายสมชายทองสุดผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการคนใหม่โดยมีดร.นิวัฒน์น้อยมณีประธานอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการและอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหกพร้อมด้วยผอ.กิติศักดิ์ชาญอักษรอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหกผอ.มนทาสมานบุญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนดัดดารุณีผอ.วรพจน์สิงหราชผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหกนายธนกิจปริยศิรินันท์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยาและมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการขึ้นเวทีกล่าวส่งตัวผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการโดยบรรยากาศภายในงานพิธีต้อนรับนายสมชายทองสุดผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเป็นไปด้วยความชื่นมื่นมีเหล่าบรรดาผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและปริมณฑลที่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหกพร้อมทั้งข้าราชการครูหน่วยงานในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งและเขตสองตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจและแขกผู้มีเกียรติต่างเดินทางมาร่วมอวยพรและร่วมแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการกันเป็นจำนวนมากโดยทางด้านนายสมชายทองสุทธิผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการได้กล่าวขอบคุณพร้อมมอบของที่ระลึกให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยสำหรับโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาโรงเรียนมีการพัฒนามาเป็นลำดับและมีผลงานมาอย่างมากมายโดยในปีที่ ยี่สิบเก้า โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการพร้อมที่จะพัฒนาและต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆโดยการนำของนายสมชายทองสุดผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอย่างมั่นคงและสง่างามต่อไป
ลำดับที่ ยี่สิบสี่ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามีอาหารนะครับไว้ต้อนรับ
ผู้อำนวยการเตือนใจ
ลำดับต่อไปนะครับ
วงสกุลนะคะ บริษัทสยามโปรคอมเทคโนโลยีค่ะและคณะครูนะคะโรงเรียนค่ะอมรา
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน